สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 26 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้ผีลิสต์รายชื่อ 4 กุนซือหากว่ามีการปลดเทนฮากในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ทางด้านของเดลี่เมลนะฮะสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวประเด็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิสต์รายชื่อ 4 ผู้จัดการทีมที่จะเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่ของสโมสร หากว่ามีการตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งในครั้งนี้ โดยทางด้านของสานะกุนซือของชาวเนเธอร์แลนด์นะฮะยังอยู่ในความเสี่ยงจากผลงานที่ย่ำแย่ล่าสุดนั้นก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของเฟเนบาเซ่ 1-1 ในเวทียูโรปาลีกทำให้ปีนี้ตลอดทั้ง 3 เกมแรกในบอลยุโรปเองนั้น ทีมยังคงไม่ชนะใครเก็บไปเพียงแค่ 3 แต้มในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยตามการรายงานข่าวนะฮะบอกว่าสื่อแดนผู้ดีเปิดเผย บอกว่าปีศาจแดงเองนั้นก็วางตัวเลือกที่อยู่ในข่ายดึงเข้ามารับตำแหน่งแทนทีมเทนฮากนะฮะเอาไว้ถึง 4 ราย โดยมีทางด้านของเบรเบนอาโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอน ชาบีเอร์นันเดสที่ว่างงานอยู่ เอดินแทซิช อดีตเทรนเนอร์ดอร์ทมุนด์และก็โทมัสแฟรงค์ของทางด้านของเบรนฟอร์ดในครั้งนี้ โดยการรายงานของอาโมริมประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดและก็มีข่าวอย่างหนักกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลและก็เวสต์แฮมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ส่วนชาบีเองนั้นทางสื่อสเปนเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าไม่คิดที่จะรับงานในการคุมแมนยูช่วงกลางซีซั่นอยู่แล้วส่วนด้านทางด้านของแททริชิตเองนะฮะได้แชมป์ทางด้านของ DFB โพคาลกับทางด้านของดอร์ทมุนด์รวมไปถึงพาทีมเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ด้วย แต่ว่าแพ้เรอัลมาดริดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนทางด้านของแฟรงค์พาเบรนฟอร์ดทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพและสู้กับทางด้านของทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้บอกในเลยนะว่าทำได้ดีซะเหลือเกินครับเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนี่ก็เป็น 4 ตัวเต็งที่ทางด้านของจะมาเสียบแทนที่เอริกเทนฮากในเร็ววันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบราฟินญายอมรับว่าเคยคิดจะอำลาบาร์เซโลนาหลายครั้งอยู่นะ โดยการนี้ทางด้านของบราฟินญานะผมที่เคยมีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูก่อนหน้านี้ยอมรับเลยนะว่าเคยคิดจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนาหลายครั้งก่อนที่จะกลับมาทำผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลนี้โดยราฟินญาแนวรุกชาวบราซิเลียนของบาร์เซโลนายอมรับตามตรงนะว่าแต่ตรงไปตรงมาเลยก็ได้นะครับว่าเขาเองนั้นเคยคิดที่จะอำลาสโมสรหลายครั้งหลังจากที่เผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บและก็อาชีพการค้าแข่งกับทีมอาซูการาน่าไม่ราบรื่นอย่างที่คาดหวังเอาไว้โดยก่อนจะกลับมาสร้างความโดดเด่นในฤดูกาลนี้ด้านตามการรายงานจาก ESPN เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยมีการหลายช่วงหลายเวลาไม่ใช่เป็นแค่ครั้งเดียวที่ผมคิดจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนา ราฟินญาได้กล่าวก่อนเกมในการเยือนกับเรอัลมาดริดในวันเสาร์นี้โดยช่วง 6 เดือนแรกของผมที่นี่ในช่วงเวลาที่ตั้งแต่ซัมเมอร์จนถึงฟุตบอลโลกเป็นฤดูกาลที่ผมออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนักดังนั้นผมจึงคิดที่จะออกจากสโมสรในครั้งนี้ผมมีความมั่นใจในตนเองไม่มากมายนักผมมีนิสัยที่แย่เป็นอย่างมากที่ชอบวิจารณ์ตนเองอย่างหนักดังนั้นแรงกดดันนั้นจึงทำให้ผมคิดและก็จะย้ายออกจากทางทีมไปราฟินญายังเผชิญกับข่าวลือเกี่ยวกับแฟนๆของบาร์เซโลนาซื้อเสื้อของสโมสรที่มีหมายเลขของเขาแต่มีชื่อของนิโก้วินเรียนท่ามกลางข่าวที่ว่าทัพอาซูการาน่าเองนั้นพยายามจะดึงตัวมาจากด้านของอาร์ติกบิลเบาแต่ว่าแนวรุกวัชเปรายนี้ตอบสนองได้ดีด้วยการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมโดยการยิงไปทั้งสิ้น 9 ประตูและก็ทำไปอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่นในทุกรายการ 13 เกมในช่วงซีซั่นนี้โดยทางด้านของฟุตบอลจะไม่สนุกแน่นอนถ้าไม่มีแรงกดดันฟุตบอลมันต้องมีแรงกดดันกันบ้างสินะราฟินญาได้กล่าวและผมเนี่ยฝันมาตลอดว่าการที่จะได้เล่นให้กับทางสโมสรใหญ่ลงเล่นให้กับเกมใหญ่ๆในทีมชาติและคุณไม่สามารถจะทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริงได้หากว่าปราศจากแรงกดดันแรงกดดันนั้นมันมาพร้อมกับมันอยู่แล้วขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่ปล่อยให้ตนเองนั้นถูกความคิดเหล่านั้นพาไปซึ่งแน่นอนนะว่ามันจะผ่านเข้ามาในหัวของผมผมแค่โฟกัสไปที่ทำการทำงานหนักและก็ปรับตัวให้เข้ากับบทบาทใหม่ที่ผมจะต้องเล่นในสนามในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้แฟรงกี้ไม่แน่ใจว่าความฟิตของตนเองจะเป็นเช่นไรนะโดยการนี้ทางด้านของแฟรงกี้เดยองยังต้องพยายามที่จะรักษาความฟิตของตนเองในการต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมอาซูการาน่ายุคของฮันซี่ฟลิกต่อไปซึ่งแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์วัชเปรายนี้ของบาร์เซโลนาเองนั้นก็ยอมรับเลยนะว่าทางเขาเองนั้นไม่แน่ใจกับสภาพความฟิตของตนเองว่าจะพร้อมออกสตาร์ทในเกมเอลกลาซิโกกับทางด้านของเรอัลมาดริดวันเสาร์นี้ในครั้งนี้ได้หรือไม่จากการเปิดเผยของซิโก้สปอร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยฟิลนะผมชาวดัตช์เองยังคงมีปัญหาในเรื่องของความฟิตอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ ที่ข้อเท้าและต้องพักประมาณราว 5 เดือนเขาพลาดกับทางด้านของเซบีย่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะเรียกว่าหวนคืนสนามราวครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเกมชนะบาเยิร์นมิวนิกไป 4-1 บนเวทีแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยผมนั้นอยู่ในตำแหน่งที่จะออกสตาร์ทในวันพรุ่งนี้หรือไม่นั้นผมไม่รู้และอาจจะใช่มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ผมรู้สึกอย่างไรบ้างแฟรงกี้ได้กล่าวถึงสภาพความฟิตของตนเองในเกมกับเซบีย่าผมคงเองจะได้ลงสนามถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของร่างกายรบกวนมิดฟิลด์ชาวดัชที่กล่าวเสริมอย่างไรก็ตามนะฮะด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของมาสกาชาโด กับเปโดร กอนซาเลส โรเปส เปเรดีจึงแทบจะไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฮันซี่ฟลิกต้องเปลี่ยนแปลงทีมรวมถึงการที่ฟิตกลับมาของแดเนียลโอโม เฟมินโรเปสและก็ทางด้านของปราโบมาติน ปราเอสกาบิราหรือว่ากาบีทำให้แฟรงค์เนี่ยต้องเผชิญกับความยากลำบากในการแย่งตำแหน่งที่มากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกในครั้งนี้นั่นเองครับอะไรยังไงนะครับผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคุยกันแล้วเมื่อแมนยูซอจะเอาจริงล่าอัลฟอนโซเดวิสจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ให้จงได้โดยนักข่าวปูดว่าแมนยูสอดเอาแจแววเอาจริงนะฮะกับการที่จะเซ็นฟรีอัลฟอนโซเดวิสที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกหลังจบซีซั่นนี้พร้อมกับระบุด้วยนะว่ามีการทาบทามผ่านเอเจนต์นักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแล้วโดยแมนเชสเตอร์เด็ดนะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของฝั่งอัลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายความเร็วสูงของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามการรายงานของฟลอเรียนแพชเชนเบิร์กผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลคนดังสังกัดสกายสปอร์ตเยอรมนีวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยปีศาจแดงเองนั้นก็มีข่าวเกี่ยวโยงกับเดวิสได้สักพักหนึ่งแล้วเนื่องจากว่าต้องการเสริมแกร่งตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งอุดมไปด้วยแข้งเจ็บและก็ล่าสุดแพทเทนเบิร์กระบุผ่านทวิตเตอร์บอกว่าตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาแมนยูได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสตาร์ทีมชาติแคนาดาวัย 23 ปีและก็มีการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการกับเอเจนต์นักเตะตลอดช่วง 2-3 เดือนหลังมานี้ โดยนอกจากนี้แล้วแพทเทนเบิร์กเองยังเสริมนะว่าเดวิสเองนั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยรอบใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกถึงเรื่องของต่อสัญญาซึ่งนั่นก็ทำให้มีความเป็นไปได้ที่ตัวนักเตะเองจะอำลาถิ่นอาริอันช์อารีนาแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ทางนี้ทางด้านของเดวิสเองซึ่งก็ย้ายมาจากทางด้านของแวนคูเวอร์ไวท์แคปเมื่อทางด้านของมกราคมปี 2019 ลงเล่นให้กับทางด้านของบาเยิร์นไปแล้วรวมทุกรายการ 205 นัดทำไปทั้งสิ้น 11 ประตูในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ผีดึงตัวมาให้จงได้ด้วยกันแล้วกันครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเชนฮากชี้แมนยูแพ้ยากเลยนะหากไม่นับเจอกับเกมที่พ่ายเสมอไปโดยการนี้ทางด้านของฝั่งเอริกเชนฮากนะฮะกุนซือของแมนยูเองนั้นมองโลกในแง่ดีโดยเขาระบุเลยนะว่าทีมของเขาเนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยากหากไม่นับเกมที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์ 3-0 เนื่องจากว่าเหลือผู้เล่นเป็นแค่ 10 คนในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ โดยกันนี้ทัพปีศาจแดงลงแข่งขันนะฮะนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนำไปก่อนนำบุกไปเสมอเฟเนบาเซ่ 1-1 ทำให้รั้งอันดับที่ 21 ของตารางคะแนน ในรอบ league stage ซึ่งเทนฮากแสดงความผิดหวังแต่มองโลกในแง่ดีทีมของเขาแพ้ยากเลยนะทั้งนี้สำหรับผลงานในช่วงซีซั่นนี้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันไปทั้งสิ้น 8 นัด พวกเขาแพ้ไปแล้วถึง 3 นัด โดยล่าสุดคือเกมไก่เดือทองซึ่งเฟอร์นันเดสโดนใบแดงช่วงท้ายครึ่งแรกกันอีกด้วย ซึ่งล่าสุดนักข่าวก็ได้ถามเทนฮากเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าเทนฮากกล่าวนะว่าผมเนี่ยปฏิเสธกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้ว เพราะเราเหลือเพียงแค่ 10 คนระหว่างการกำลังตามหลัง 1-0 ต่อมา FA ตัดสินใจ ยกใบแดงนั้น ดังนั้นผมก็ไม่สนใจเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เลย แม้แต่น้อย มันไม่ใช่การประเมินทีมอย่างยุติธรรมเท่าไหร่นัก เพราะเกมนั้นเราไม่ได้มีโอกาสกลับมาได้ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่หนึ่งครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ